สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับวันที่มีอากาศร้อนๆนะฮะ เรามาตามชมกันเลยนะฮะคลิปต่อไป อ้าว FC บอกมาว่าจับคู่ยังไงดับจับคู่เด่นยังไง ให้ตัวเลขไปแล้ว4ตัว จับคู่กันหมดทุกตัวเข้าคู่กัน เข้าคู่ไม่เป็นนะทำให้ดูเป็นตัวอย่างหน่อยนะฮะ เอาสมมุติว่าเราได้ตัวเลขมานะ0 1 2 3 4 4ตัวนะ0 1 2 3 4จับใส่กันหมดทุกตัวเลยเข้าคู่กันเลย0ใส่กับ1ก็0 1 1 0 0 2 2 0ไปเลย4 0 0 4นั่นแหละ1ก็จับใส่ทุกตัว2จับใส่ทุกตัวมันจะได้ตัวละคู่ละคู่ละคู่เท่านั้นเอง ถ้านับไปแล้วมันได้กี่คู่ล่ะ4 4 16ถ้าเอาเป้าด้วยก็16คู่นะก็แสดงว่าเราทำถูกนะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูสัก ชุดนะฮะ เอาชุดที่มีชื่อว่าเลข คู่ดับนะฮะ คู่ดับคู่ดับตามชมนะ เอาคู่ดับนี่แหละ เอาชุดคู่ดับ ชุดไหนดี ชุดคู่ดับชุดคู่ดับ นี่คู่ดับบนนะครับงวดที่แล้วนี่คู่ดับบน มีตัวไหนบ้าง3 4 5 6 6 7 8 9 9 0 1 2 2 3 4 5 5 6 7 8นี่คู่ดับบนนะครับผม เอาคู่เกิดผมจะทำคู่เกิดให้ดูนะจับเอาจากคู่ดับนี่แหละมาเป็นคู่เกิดนะครับผม0 2 5 8 7 3 7 3เลขคู่เกิด เลขคู่เกิดมี กี่คู่เอาชมดูเอาเองนะครับผม คู่ที่หนึ่งนะ3 4 8 9 3 4นี่จับใส่8 9นะ เป็นคู่เกิดคู่ที่หนึ่งนะคู่ที่สอง 6 7จับใส่1กับ2นะเป็นคู่เกิดที่สอง คู่ที่สาม 9 0จับใส่กับ4 5คู่ที่สี่ 2 3กับ7 8ครับผม คู่ที่ห้า 5 6ใส่กับ0 1จับใส่กันนะอันนี้เป็นคู่เกิดนะประกบกันนะทีนี้เรามาดูว่า มันต้องมีตั้ง5ชุดเนี่ยจะเอาชุดไหนนะผมจะคัดออกนะ คู่ดับจะคัดออก โดยที่จะหาเลขดับมาติดนะ ชุดคู่ชุดเลขไม่มานะไม่มาเลย จะมีตัวไหนนะเรามาดู3 4 5 6 7 8 9 0 1 2ชุดไม่มาเลยมี5กับ0นะเรามาดูไอ้ที่ติด5กับติด0นี่ติด0นี่ติด5นี่ติด5นี่ติด0อ้าว ชุด3กับ4นี่ไม่มาเลยนะ3กับ4นี่ไม่มาเลย5กับ0นี่ตัดออก ไม่มาไม่เอานะชุดนี้ไม่เอา เหลือ3 4กับ8 9เหลือ6 7กับ1 2เหลือ2 3กับ7 8นะเหลืออยู่กี่ชุด1 2 3 3ชุด3ชุดตัดออกอีกได้ไหม เอาชุดมานะ8 9 6 7กับ8 9เรามาดู8 9 8 9ชุดไหนนะ8 9ชุดนี้นะฮะ6 7ชุดนี้ ได้แล้ว เราจะเอาชุดที่มาคือชุดที่1กับชุดที่2นะ จับคู่กันนี่8 9ไปใส่3 4นี่ จับ8ก็ได้8 3 8 4 9 3 9 4 6 7ไปใส่1 2นี่อ้าว6 6 7ก็เป็น6 1เขียนผิดนะ6 1นะ6 2 7 1 7 2ตัวนี้เป็นเลข1นะ เหมือนเลข7จัง แก่เป็นเลข1นะ6 1นะนี่นะ เอาตรงนี้ก็แล้วกัน6 1 6 1เอาขีดออก6 1ได้เลขอยู่8ชุดครับผม เลขคู่ดับ ใครที่ทำไม่เป็นนะเราจับคู่ดับ3 4ตรงนี้นะ3 4 5 6นี่จับใส่กันเลย3 4 4 3ดับ3 5 5 3ดับ3 6 6 3ดับ ต่อไปก็4 5 5 4ดับ4 6 6 4ดับ5 6 6 5ดับนี่จับอย่างนี้นะครับผม จับง่ายๆจับง่ายๆ ลงมาถึง5แถวนี่ก็ทำทุกตัวนะก็จะดับมา83ดับเอาอยู่ไหมไม่อยู่84ก็ไม่อยู่93ก็ไม่อยู่ไม่มีไม่มีนะไม่มีในคู่ดับ94ก็ไม่มี61ไม่มี62ไม่มี71ไม่มี72ไม่มี ในทั้งหมดนะฮะเด่นที่ตัวไหนชุดดับครับผม ตัวที่เด่นนะ83 84นะครับผม เด่น83 84ถ้าเดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็93 94มาแรงเหมือนกันนะหมดทุกตัวเลยนะครับผม83 84 93 94มัดคอกันนะฮะ จะมัดคอกัน9 8 3 9 8 4 8 9 3 8 9 4สามตัวมัดคอกันได้หมดเลย นะฮะ จะมัดคอกันแล้วนะ ชุดเด่น ถ้าเลขวิ่งที่8ก็อยู่ในชุด84นะ ถ้าวิ่ง4ให้ระวังเลข ชอบทั้งหมดเลยนะ83 84 93 94ครับผม93 94ชอบหมดเลยนะ เขาเรียกว่าเลข ชุดคู่เกิดนะ หวด1 เมษายน66นะครับผม เลขชุดคู่ดับ แคปหน้าจอกันไว้นะในชุดเลข3ตัวและ2ตัวมีแค่นี้นะ มีไม่มาก รอจับหางเดียววันใกล้ๆวัน หวยออกนะ ฝั่งนี้เป็นคู่เกิดนะฮะ ถ้าคู่ดับฝั่งนี้นะฮะ เราใช้คู่ที่หนึ่งกับคู่ที่สองนะฮะใช้คู่นี้นะฮะ เอานะเอาไปจับกันนะฮะเอา หมดเวลาพอดีนะแคปหน้าจอไว้นะก็ได้ รอผล นะรอผลวันที่1 เมษายนกันแล้วกันนะครับผม1 เมษายน 66นะ จะออกตัวไหนรอผล ใครชอบ983ก็หยิบเลยนะลอตเตอรี่ลงแผงหยิบปุ๊บ ใครชอบ984ลอตเตอรี่ลงแผงหยิบปุ๊บใครชอบ893ลอตเตอรี่ลงแผงหยิบปุ๊บ ใครชอบ894ลอตเตอรี่ลงแผงก็หยิบปุ๊บ แต่สำหรับผมแล้วชอบ984จังๆนะฮะ จะมาไหมงวดนี้มันมีตัวเลขสนับสนุนสูตรนะฮะ เดี๋ยวจะเอาให้ชมในคลิปหน้านะครับผม หมดเวลาพอดีนะครับขออำลาพาจากนะ ในชุดคู่เกิดคู่ดับ ใครประกบเข้าคู่เลขไม่เป็นก็ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเจอเลขหนึ่งกับเลขสองก็เข้าคู่กันก็2112เท่านั้น แต่ถ้าเลขมัน1 2 3ก็3113 3223ไป ถ้าเลขมันสี่ตัว1 2 3 4จับคู่กันหมดทุกตัวนั่นแหละง่ายๆนะ อย่าจนกว่าเราจะฝึกเขียนเองเราถึงจะเข้าใจนะ ว่าเราสามารถทำได้แค่ไหนนะมันขึ้นอยู่กับมือเรานะครับ ขึ้นอยู่กับมันสมองเรา แต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนเลยเราก็ไม่สามารถรู้นะแต่ถ้าเราผ่านการฝึกฝนมาแล้วเนี่ยใครพูดอะไรเราสามารถรู้ทันหมดเข้าใจหมด แล้วก็ทำเป็นหมดนะ สุดท้ายปรมาจารย์ของการทำจริงๆคือไม่ได้เขียนยากนะ แค่นั่งนึกตึกตองแค่นั่งนับนิ้วนึกไปก็สามารถที่จะ พรวดออกมาเลยนะจับตัวเลขได้ชัดเจน ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนล่ะครับฝึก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  อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้ว ขอให้เข้า984นะงวดนี้983 984หยิบลอตเตอรี่กันได้เลย